มาดูกันว่าพวกเราจะตามหา Insider ได้หรือไม่
อยู่นอกโลกป่ะครับ
อะไรของมึง
ใช่
เฮ้ย
ตู้เย็นไหมครับ
ไม่ใช่ตู้เย็นครับ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมครับ
ทีวีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ทีวีครับ
ขยับไม่ได้
ไม่ใช่เครื่องซักผ้าครับ
โครงสร้างใช่ไหมครับ
ไม่ใช่โครงสร้างครับ
หลังคาไหมครับ
ไม่ใช่หลัง
พื้นที่ของบ้าน
ไม่ใช่พื้นที่
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
ใช่ไม่เคยนวดลอยฟ้าเหรอไปพระรามสามไก่นายบ่อย
แต่ก่อนดูอย่าลืมกดสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาและขนมสุดอร่อยไมสแน็คด้วยนะคะ มาดูกันว่าพวกเราจะตามหา Insider ได้หรือไม่
กติกาเกม Insider ทุกคนจะต้องสลับกันถามคำถามกับผู้นำเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องให้ได้ ส่วน Insider จะต้องทำยังไงก็ได้ ให้คนธรรมดาตอบถูกโดยที่ตัวเองไม่โดนจับได้ เกณฑ์การให้คะแนน หากทายคำปริศนาถูกคนธรรมดายังต้องหา Insider ให้เจอถึงจะได้ 1 คะแนน หากทายถูกแต่หา Insider ไม่เจอ Insider จะได้รับ 1 คะแนน หากทายไม่ถูกในเวลาที่กำหนดจะไม่มีใครได้คะแนน
โอเคใครเป็นผู้นำ
ได้เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่คนธรรมดา
โอเค
ไป
มีชีวิตไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เป็นชื่อคนใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่มีชีวิต
จะช่วยเต็มที่
สิ่งนี้เป็นใหญ่กว่าประเทศไหมครับ
ไม่ใหญ่กว่าประเทศ
สถานที่ไหมครับ
เป็นสถานที่ได้หรือว่าเป็นพาหนะ
เป็น
ได้ได้ได้พาหนะคืออะไร
พาหนะคืออะไรที่แบบ
ก็คือมันใหญ่
ขยับได้
ในประเทศไทยมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เป็นเรือไหมครับ
ไม่ใช่เรือ
เป็นรถไฟใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
คนขึ้นได้ไหมครับ
ขึ้นได้
เฮ้ย
จุด
ลอยได้ไหม
ลอยได้
กระทงใช่ไหม
ไม่ใช่
พี่ลอยกระทงได้เหรอ
ไม่ใช่สถานที่เพียว
เป็นสถานที่
ใครบอก
สถานที่ได้ด้วย
เป็นสถานที่
สถานที่ที่มัน
อยู่นอกโลกป่ะครับ
อะไรของมึง
ใช่
เฮ้ย
ไอที่มัน
ดาวเทียม
ดาวเทียมใช่ไหม
satellite
ไม่ใช่เป็นกระสวยอวกาศ
เครื่องบิน
มนุษย์อวกาศใช่ไหม
สวยอวกาศ
ผมเก่ง
มันคืออะไร
มันแค่เก่งกระสวยอวกาศ
ใช่ไงก็หนูก็ไม่รู้
ตัวที่
ชิป
ตัวที่มันพูดไปอ่ะ
ชิป
อันนี้คือถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้วทำไมเร็วจัง
มันจะมีจรวดแล้วก็ไอเนี่ยกระสวยพาจรวดพอกระสวยมันเชื้อเพลิงหมดมันจะทิ้งแล้วไอเนี่ยขึ้นไปต่อไอเนี่ยคือกระสวย
ที่ขนคนอ่ะ
ที่มันเพิ่งเกิดไอ้ SpaceX
ใช่
ใช่
โอเค
ไม่จบเร็วมาก
เราไปนอกโลกได้ไงใคร
บอล
พาไปอยู่นอกโลกป่ะครับ
อะไร
ทำไมบอลถึงพาไป
เอว่าว่าไม่มีในประเทศไทยลอยได้ไม่ใช่เรือ แล้วก็ทั้งเป็นสถานที่แล้วก็เคลื่อนที่ได้
แต่ก็ตามเป้าคือบอลข้อมูลเยอะบอล
ใช่อันนี้ผมแค่เดาเขาขึ้นไปเลยแค่เดาขึ้นไปเลย
ตอนแรกจะเดาเป็นเครื่องบินแต่เครื่องบินมันไม่ใช่สถานที่ไงมันก็เป็นไอสถานีอวกาศ
ใช่ถ้ามันลอยแล้วเป็นสถานที่
สถานที่ไงนวดก็มีเครื่องบิน
ใช่ไม่เคยนวดลอยฟ้าเหรอไปพระรามสามไก่นายบ่อย
ถ้าเกิดตามข้อมูลจริงๆที่ ไปก็คือเพียวไม่คือบอล
ไม่ใช่ผม
บอล
ไม่แต่บอล
ไม่มันแค่นำไปได้แล้วถ้าผมตอบถูกขนาดนี้ยังไงมันไม่ใช่ผม
สงสัยใคร
ผมไม่รู้เพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีใครถาม
โอ้แน่ๆคือเป็นผู้นำ
มันไม่ค่อยมีใคร
แต่คนที่ชักจูงเข้าไปเยอะสุดก็บอล
ใช่เห็นด้วย
แต่จริงนะ
ผมเข้าแค่สอง
มีบอลกับเน็ตมีบอลกับเน็ต
ไม่แต่ผมจำได้ว่ามันมีคนถามว่าลอยได้
ใช่มันมีคนถามลอยก่อนนะ
พี่เอาเดินถาม
พี่พูดกระทง
พี่เราถามว่าลอยได้ไหมแล้วพี่ชาพูดกระทงใช่ไหม
ลอยได้ไหม
ลอยได้
กระทงใช่ไหม
พี่ชาไม่
นั่นก็เพียว
ไม่ใช่
สิ่งแรกที่ขึ้นอากาศ
ใช่พี่ชาถาม
ผมพูดเหรอ
อันนั้นโคมไฟ
พี่เนทเป็นคนถามจรวดใช่ไหม
ใช่แต่เราอยู่อวกาศไปแล้วเราอยู่อวกาศไปแล้ว
ไม่
เพราะว่า
เราถึงอวกาศไปแล้ว
ผมถามว่าเป็นบอลลูนใช่ไหมแล้วเอวาบอกว่าไม่ใช่ไอ้ที่มัน
ดาวเทียม
ดาวเทียมใช่ไหม
เตรียม
โอเคต้อง
เนี่ยไอ้เนี่ยบอลตัดไปมีเพียวกับเนทสองคน
เพียวไม่ใช่
ผมฉลาดทุกครั้งแต่มันไม่ใช่เธอรู้ทุกคนคิดว่ามันคเนคทุกครั้งเพราะผมถามได้ดีแต่มันไม่ใช่
อ่ะเอาไง
อ่ะผมเริ่มเพียว
เอ็มก็คิดว่าเพียวเพราะว่าเพียวพาลอยอ่ะ
ใช่ป่าวะ
ผมคิดว่าเนท
ผมว่าเนทไม่ใช่บอล
พี่เนทครับ
ครับ
สามบท
ตอนนี้มันสงสัยบอลเลยเนี่ย
ไม่บอลไม่เก่งเกิน
100% อยู่ๆก็มาโจมตีหาว่ากระทงลอยไปแล้ว
ผมคิดว่ามันคือกระทงไอ้โคมไฟที่มัน
บอกกระทงบ้านขึ้นอวกาศ
พี่เนทเชื่อจริงๆพี่เนทพูดจริงๆว่าอยากไปลอยกระทงบนฟ้า
อันนั้นโคมลอย
เอวาบนใครนี่
เขามองหน้าก่อนจะรู้ว่าโกหกหรือเปล่า
ชัด
ยิ้มหัวเราะทำไม
เลือก
โอเคหนูเลือกบอล
ว่า
เพียวตัดสิน
เนท
เข้าข้างเน็ตคำตอบคือเน็ตไม่ใช่
เฮ้ย
บอลเลยไม่ใช่บอล
ผมฉลาด
เฮ้ย
แต่ไม่ได้พูดมาก
ไม่พูดอะไรเลย
โอ้โหแม่งคนไอบอลแม่งพาเข้าอากาศผมยิ้มเลย
เอ็มได้2 คะแนน
โอ้โห
ผมเป็นผู้นำเลย
สิ่งนี้มีชีวิตไหมครับ
สิ่งนี้ไม่มีชีวิตครับ
เราไปเที่ยวได้ไหมครับ
เราไปเที่ยวไม่ได้ครับ
สิ่งนี้ขนาดใหญ่ไหมคะ
ไม่ใหญ่มากครับ
เป็นสิ่งของหรือเปล่าครับ
เป็นสิ่งของครับ
เคลื่อนที่ได้ไหม
เคลื่อนที่ไม่ได้ครับ
โอเคก็
แพงไหมครับ
แพงครับ
แพงด้วย
เป็นสิ่งของ
สิ่งของที่ขยับไม่ได้
และแพง
แพง
มีทุกประเทศไหมคะเป็นสิ่งสำคัญในประเทศ
ไม่สำคัญแต่มีทุกประเทศได้ครับ
อุ้ยไม่สำคัญแต่มี
บ้าน
มีล้อไหมครับ
ไม่มีครับ
พี่เพียว
ถามมา
เป็นบ้านใช่ไหมครับ
เป็นบ้านไม่ใช่ครับ
คนสร้างไหมครับ
คนสร้างขึ้นมาครับ
มี
ที่เลี้ยงสัตว์ไหมครับ
มาเลี้ยงสัตว์ไม่ได้ครับ
เป็นที่พักอยู่อาศัยไหม
ไม่ใช่ที่พัก
เป็นปูนไหมครับ
ไม่ใช่ปูนครับ
คนสร้างไม่ใช่ปูน
ไม่ใช่
อยู่ในบ้านหรือเปล่า
ไม่มีล้อ
อยู่ในบ้านครับ
เป็นหลายสีได้ไหมคะ
ไม่ค่อยเห็นหลายสีครับ
เป็นไม้ไหมครับ
ไม่ใช่ไม้ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ปูน
ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ปูน
เหล็กเหรอ
เป็นเหล็กไหมคะ
มีส่วนผสมของเหล็ก
วางแนวตั้งหรือวางแนวนอน
ทำไม่ได้ทำ
วางแนวตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่วางรองเท้าไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่
มันใหญ่ขยับไม่ได้
มันขยับไม่ได้แล้ววางแนวตั้ง
เสาเข็มไม่ใช่ครับ
ตู้เย็นไหมครับ
ไม่ใช่ตู้เย็นครับ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมครับ
ทีวีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ทีวีครับ
ขยับไม่ได้
ไม่ใช่เครื่องซักผ้าครับ
โครงสร้างใช่ไหมครับ
ไม่ใช่โครงสร้างครับ
หลังคาไหมครับ
ไม่ใช่หลัง
พื้นที่ของบ้าน
ไม่ใช่พื้นที่
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
ทุกบ้านมีไหมครับ
ไม่มีทุกบ้านครับ
เครื่องอบผ้า
ต้องเป็นบ้าน
ไม่ใช่เครื่องอบผ้าครับ
อยู่ในห้องน้ำไหมครับ
ไม่อยู่ในห้องน้ำครับ
เครื่องทำอาหารไหมครับ
ไม่ใช่เครื่องทำอาหาร
ที่นี่มีไหมครับ
ที่นี่ไม่มีครับ
อยู่ในห้องครัว
อยู่ในห้องครัวครับ
เครื่องล้างจาน
ถูกต้องครับนั่นคือเครื่องล้างจาน
ผมพาเข้าแต่ผมถามทุกอย่างเพื่อให้ถูก ผมตอบทุกอย่างเลย พวกไอ้ที่ตั้ง พวกวางรองเท้าพวกอะไร ผมไม่ใช่จริงถ้าผม
ไม่ได้ว่าอะไร
เอ็มพาเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
แต่พี่บอยพาเข้าห้องครัว
อยู่ในห้องครัว
อยู่ในห้องครัวครับ
ไม่ก็แค่ถาม
พี่บอยพาเข้าห้องครัว
พระเจ้าเหลือจะเชื่อมากๆ คุณพูดว่าอะไรนะ
คือพอมันอยู่ในบ้านแล้ว ผมก็จะแยกว่าห้องครัวห้องนอนห้อง
แล้วพี่บอยจะถามว่ามึงตั้งนอน
ยังไงเวลาแก้แขน
แต่
บอยแน่นอน
เอวาถามว่าต่างประเทศเหมือนว่า
ชี้
ว่าไอ้ของสิ่งเนี้ยที่ไทยไม่ค่อยใช้แต่ต่างประเทศใช้อะไรอย่างเงี้ย
มีทุกประเทศไหมคะเป็นสิ่งสำคัญในประเทศ
ไม่สำคัญแต่มีทุกประเทศได้ครับ
อุ้ยไม่สำคัญแต่มีทุกประเทศ
เอวาพูดว่าทั่วประเทศ
ใช่ไม่หนูถามว่าสิ่งนี้มีทุกประเทศไหมไม่ได้ถามว่ามีแค่
ไม่ได้มีทุกประเทศ
ถ้าเกิดนั้นอ่ะพี่บอย
นั่นไง
พี่บอยพาเข้าห้องครัว
นายหาคน
ผมไม่เป็น100%
นายพาเข้าบ้าน
ผมพาเข้าบ้านอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
อยู่ในบ้านครับ
เอาจริงอะมันก่อนหน้าที่ผมพาเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามันมีคนตอบเครื่องใช้ไฟฟ้าไปแล้วคือมันผมแค่ make sure ว่า
มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า มันอยู่ในบ้าน ผมแค่กำลังจะแบบว่ามันอยู่ห้องครัวห้องนอนห้องอะไรดีไหม
ผมบอกก่อนเลยพี่บอย
ไม่ใช่
จริง
ผมโหวตพี่บอย
ผมว่าเอ็มผมว่าเอ็มเพราะเอ็ม
ใครเป็นคนพูดบ้านคนแรก
บอล
บอลพาเข้าแต่พี่บอยพาเข้า
ผมไม่มั่นใจระหว่างเพียวหรือพี่บอย
เอ็มมันพาเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ผมว่าพี่บอย
แต่เอาจริงนะไม่มีใครถามหรอกว่าเครื่องวางตั้งหรือวางนอน
เอวาบอกใคร เลือกเลยเลือกใครก็ได้
พี่บอยพี่บอยเป็นคนพูดอะว่าแบบไอ้นี่หรือเปล่าเป็นเกี่ยวกับห้องครัวหรือเปล่า
ผมว่าเอ็ม
โอเคบอล
เอวา
เฮ้ยฉีกว่ะ
เดียว
เดี๋ยวพี่บอยครับ
อ้าว
โอเคบอยได้มากสุดบอยเป็นไหม
คนทั่วไป
ใครเป็น insider
ก็แพ้อยู่ดี
เฮ้ยเอวาได้2 คะแนน
เข้าไปยังไงอ่ะ
เขาเป็นคนพาไปต่างประเทศเลยนะวัสดุนี้อยู่ต่างประเทศ
เป็นคนชี้
แบบมีทั่ว
เป็นคนชี้นิดนึงเพราะว่าเครื่องล้างจานที่ไทยไม่ค่อยมี
แล้วมายิงเข้าทีวีอีกก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้
ผมเป็นผู้นำครับ
ใครคะ
ที่เป็นผู้นำ
ใครถาม
สิ่งนี้มีชีวิตไหมครับ
ไม่มีครับ
เป็นสถานที่ไหมครับ
วงการ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สถานที่
กินได้ไหม
กินไม่ได้
เป็นของใช้ใช่ไหมครับ
เป็นของใช้
อยู่ในบ้านใช่ไหมครับ
อยู่ในบ้าน
อันนี้เป็นของใช้อันนี้เป็นของใช้กลับเข้าบ้าน
ห้องครัวหรือเปล่าครับ
ไม่
ห้องนอน
ไม่
อยู่ในคอนโดได้ไหม
อยู่ได้
มันก็เป็นเฟอร์นิเจอร์แน่ๆอยู่ในบ้าน
ใหญ่กว่ามือไหม
ไม่ใหญ่กว่ามือครับ
เล็กกว่ามือ
ใหญ่กว่ามือ
โทรศัพท์ไหมครับ
ไม่แป๊บนึงเราอยู่ห้องไหนในบ้านตอนนี้
ยังไม่มี
ยังไม่มีไม่ใช่โทรศัพท์
ไม่ใช่โทรศัพท์ผมถาม
แต่ไม่ใช่ห้องไหนที่เราทำไปแล้ว ไม่ใช่ห้องนอน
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 ครัว
แล้วพี่บอยพูดด้วยนะ
ห้องน้ำใช่ไหมครับ
มีครับ
ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์หรือเปล่าคะ
ไม่
กระดาษเช็ดตู้ไหมครับ
แล้วก็มือแล้วก็มือ
ไม่ใช่
สบู่
ไม่ใช่
แล้วนึงแล้วก็มืออยู่ในห้องน้
สบู่
กระดาษทิชชู่ใช่ไหม
ห้องน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
มีโกนหนวดมีโกนหนวด
ไม่ใช่
ขี้ลอยอยู่ใน
ำรีเทนเนอร์
รีเทนเนอร์ไม่ใช่
แต่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
ไม่
อ้าวไม่ต้องพูด
ยุคใหม่
รู้แล้วอะไรเนี่ยที่โกนหนวดใช่ไหม
ๆ ไม่ใช่
แปรงสีฟันไฟฟ้า
แปรงสีฟันใช่ไหม
ใช่หรือไม่ใช่แค่นั้น
อ่ะใช่ ไม่ตอบแปรงสีฟันไฟฟ้า แต่มันคือแปรงสีฟันปกติ
อ๋อ
ก็เมื่อกี้พี่ถามแล้วว่าแปรงสีฟันใช่ไหม
ตอนไหน
เมื่อกี้แปรงสีฟันใช่ไหม
ใช่หรือไม่ใช่แค่นั้น
อ่ะใช่
ไม่ฟังเหรอ
ถูกต้อง
หนูไม่ได้
ใครให้เราพาเข้าบ้านคุณบอล
ไม่ผมพูดแต่บอกเลยว่าไม่ใช่ผม
พี่ชาพาเข้าบ้าน
แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน
บอกว่าคือของใช้
บอลถาม
ว่าอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ไอ้บอลไอ้เพียวถามในห้องน้ำ
ผมไปห้องครัวก่อน
แล้ว
แต่สองคนเนี่ยพาเข้าบ้านสองคนนี้พาเข้าบ้าน
เนทกับพี่ชาแบบพาเข้า
เข้าบ้านเร็ว
ผมไม่ได้เข้าบ้านเลย
ไอ้บอย
แค่ไม่ได้ถามอะไรเลย
อยู่ในบ้านใช่ไหมครับ
อยู่ในบ้าน
แค่สงสัยเยอะ ผมแค่ฉลาด
มันมีเทนเนอร์ไหมนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมทำ
คือ
ไม่เกี่ยวกับ
อันนั้นคือสิ่งเดียวที่ผมถาม
ตอนแรกเขาแบบเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือไม่มีใครคิดหรอกว่าไม่เป็นรีเทนเนอร์
ไม่บอยไม่ชี้ไปที่เนทฟัง
อ่ะพูด
ไอ้เขาชนะไปแล้วบอยชี้มาชี้ไปที่เนทผมไม่ได้เข้ามาบ้านผมไม่ได้เข้าบ้านไม่ใช่
ไม่แต่พี่เนทเป็นคน
แต่
ที่ใกล้เคียงกับฟันมากที่สุด
ไม่เนทเนี่ยใช่ แล้วเนทเนี่ยเป็นคนตะล่อมว่าเราเหลือห้องอะไรบ้าง แต่เขาไม่ยอมพูดเองว่าเราไปห้องน้ำหรืออะไร
เพราะพี่พยายามวิเคราะห์ที่เราพูด
ถ้าพูดถึงห้องน้ำใช่ป่ะ มันจะมีสักกี่คน
ที่คิดถึงรีเทนเนอร์
เล็กกับฝ่ามือแล้วก็นึกถึงสบู่
แล้วก็ชี้แล้วก็มีการชี้
กระดาษเช็ดชู่นะครับ
เล็กก็มือเล็กก็มือ
ไม่ใช่
สบู่
ไม่ใช่
แล้วเล็กก็มืออยู่ในห้องน้ำ
สบู่สบู่ สบู่เล็กกว่าฝ่ามือ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอ็นี่ได้ป่ะเอ็นี่ได้ป่ะ
เพราะพี่คิดว่าพี่ถามว่าคิดได้ไงว่ารีเทนเนอร์
โอเคอันนี้ป้องกันก่อนป้องกันเราไปสบู่ไปแล้ว เราไปเครื่องนวดไปแล้ว สิ่งเดียวที่เหลือห้องน้ำเน็ตมีแค่4อย่าง
อะไร
แต่คนส่วนมาก
รีเทนเนอร์สบู่แชมพู
แต่
เพราะสบู่ไปแล้ว
ที่ขัดตัวไง
ไม่มีไม่มี
ถ้าคุณไม่ใช้อ่ะรีเทนเนอร์ผมไม่ใช้
ตอนนี้ผมคิดแค่เพียวกับพี่เนทแต่ผมพี่เนท
ใช่เหมือนกันผมคิดว่าเป็นเนทเหมือนกัน
ผมหมด
ทำไมวะทำไมต้องโหวตเบียวตลอดเลยวะ
เข้าฝ่ามือ
นายบท
พี่เนทครับ
เข้าใจแล้วคนฉลาดมันลำบากนี่แหละ
เนทรีเทนเนอร์เข้าฝ่ามือ
หนูว่าพี่เนทเหมือนกันเพราะพี่เนทเป็นคนชี้ไปถึงฟัน
มีใครไหม
พี่เนทครับ
มึงเผื่อ100%
เดี๋ยว
มาน้อยนะมานะ
เดี๋ยวเนทหมด
มาน้อยนะมานะ
อ้าวไม่ฉีกไปเอ็ม
ใครเดียว
ฉีกเอฟเลย
ปวดไปไหนปวดไปไหน
ผมก็ไม่ต้องบอกใครว่าไม่มีของห้าคนเรื่องนี้แล้ว
จอบวงการครับเปิดเลยครับผม
ไม่เนียนเลยรีเทนเนอร์น้อย
ไม่
ที่จะใส่ที่
จริงจริงผมไม่ได้คิดถึงมันไอ้แปรงฟันอะไรเลยโอเคคิดถึงแบบอ๋อสบู่ไปแล้วนั่นไปแล้วนั่นไปแล้วแบบ
อะไรที่พาเข้าขาปากเหรอ
ไม่
ไอเดียว
เอาของเขามาแล้วแหละแต่คนทั่วไปเขาไม่มีไง
เอาพวกคุณไม่ใส่ไหม
ผมมาใส่
เอวาใส่ไหม
คนที่ดัดฟัน
เดียวใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่มี
คนที่ไม่ดัดฟันก็ไม่ใส่คนที่ไม่ดัดฟันก็ไม่ใส่
รีเทนเนอร์ไม่ได้ใส่ทุกคน
เยี่ยมเลยนะคะกับเกมใครคือ Insider นะคะหวังว่าจะสนุกกันนะคะแล้วคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้พวกเราเนี่ยเล่นบอร์ดเกมอะไรต่อในอนาคตนะคะและอย่าลืมสั่งซื้อครีมในวันไปเอวาและมาชินักกันใหม่ด้วยนะคะและเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้า I love you big
บ๊ายบาย
ช่วง Ava Share Time ปิ๊งปิ๊งอย่ามาทุกข์กับสิ่งที่เราควบคุมและแก้ไขไม่ได้ เมื่อทำเต็มที่แล้วก็ให้ปล่อยวาง I love you big much จุ๊บจุ๊บ.